คุณยายเฮ็ดหยัง
เก็บผัก
เดี๋ยวพังหยัง
ผักตำลึงยอดฟักข้าว
ไปเด้อของหก <laughs> ไปย่างเขาไปมือ
ต้นบักตะกบ
แม่นบ่คนตคนมา
แม่นกกตะกบบ้านเราเลย
ตะกบ
กกตะกบ
ไปลวกกินครับ
มาอยู่กรุงเทพก็บ่อึดผักเด้อค่ะเด้อ
กกบอก หูครับมันละกอ
มาอยู่กรุงเทพก็มีผักกินไม่อึดไม่อยาก
อืมหาแก้มข้างทาง
หยิบอยู่ข้างอูนี่แหละ นู่นสวยหรือเปล่า
ครับอย่างงามๆเลยครับ
ยอดฟักข้าว ผักตำลึงก็มี นี่ยอดตำลึง สวยๆทั้งนั้น สวยมากเลย
สวยมากเลยเพิ่นว่า เอาพอแล้วเอามา
กินข้าวแล้วค่ะ
เอาเรื่องเรื่องทั้งหลาย <laughs> เมื่อกี้ลืมทาย คุณต้องเข้าใจยูทูบเบอร์นะ อืม ครับ การทำงาน เอช ยู นะครับ เอช ยู พี่เมียกะลาดครับอูอันรถสไลด์ออนนะครับ พี่เมียสไลด์ออน ครับ แบบแปลนเพิ่นแก่สู้มือครับ ในหัวนายสร้างเพิ่นน่ะนั่งกินหนามอยู่
มีผลิตภัณฑ์ใหม่
ว่า
พรีเมียร์ส้มเนื้อสไลด์อ่อน
พี่พี่เมียส้มเนื้อสไลด์ออน
สมเนื้อแสดงว่า
อืมเอา
ไปหาเก็บของกันนะมันไหลอยู่นี่ไปหาเก็บของเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าโอ้
จ้า
โอเคถ่ายคลิปเนี้ยสอบมาว่าท่านมีคลิปลงอยู่ อย่าอู้อย่าอู้เอาไว้อย่าเตะอย่าเตะครับ
แล้วกูถามว่าน้ำไม่ใช่กูสิกินที่ไม่เปิดให้แต่น้ำก็ต้องแข็ง นี่กูกินอะไร
เอากูเกตไปให้กินเลยดิ ของนักๆเขาก็ให้ สร้างอ่อยยกนะครับ อันใดเบาๆเขาก็ต้องยก
ไปยกเยอะยกขวบไป เบาสุดแล้วไป
ต้มเอาไว้นี่ละ
อยู่หน้ารถพยสิทธิ์ ปล่อยเอาบักกระจกเนี่ย มือหนึ่งบ่ว่าง ไปไปสิเมื่อกับฟนั่น เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ นาช่างอ้อย ล่างยัง นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่อู่เขานะครับ อ่ะ น้อยฝากถ่ายต่อให้หน่อย อืมน้องบอกผู้มีค่าตังกอบ ถ่ายมึงนาเนี่ย ไปเดียวกันครับหอยแห้ง เอาไปซิดเหลียวให้เนี่ย อ๋อดูข้างนี้มัน อุ้ยกับฝากพ่อลูกมางานดูว่าท่านเด็กถอยอยู่ พูดเงินละ พ่อพูดเลย นะครับกินข้าวสอบกันครับวันนี้ วันนี้เช้าวันศุกร์ เยอะอะไรมันยี่สิบสอง
อืม
เอาคุณไปคุยกับเขาบ่ คุณเอาไว้ น้อยว่าเหนื่อยครับนี่นะ คือคุยว่าได้เมื่อยแห้งแล้วถึง
มาวันยี่สิบสาม
โอ้เขายี่สิบสาม อันนี้ก็เอินซอยยังนะบุญคุ้มเจ็ดนะบอก
อืม
คุณอามี่จะรีบลงมาก็รีบลงมานะครับ หาคนช่วยอยู่ สมปูน ครับ แถวนี้หมอเห็นร้านค้ายังครับสองแรกมากคนหลายยัง ก็จะมีเซเว่น เซเว่นอยู่ข้างซ้ายนะครับอ่ะแพนไปมือไง เซเว่นอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ยังให้เช่าขายของยาย วางไหม
มอไซค์
ครับ ครับจะนี่หลังวัดยังนะ วัด
ลาสนุน
วัดลาดสนุนนะครับ บ่ไกลครับข้างสนามทูปะครับหลังสนามทูปะหลังสนามกอล์ฟสนามกีฬาทูปะเรมี โอเคถึงอู่เราแล้วครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ยานมาถิ่ม อ่าครับถึงอู่แล้วครับผมอ้าว จบคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยวฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Tharika Story ช่วงนี้ก็จะเป็นพ่อแทนสตอรี่ก่อนนะครับผม อ่าครับ บ๊ายบาย